ครับก็สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมอีกหนึ่งทริปนะฮะกับน้า Fluk fishing go นะฮะวันนี้ก็ มาหมายประจำนะฮะหมายนี้ก็เป็นหมายคลองสองคลองหลวงครับจังหวัดปทุมธานีนะครับผม อ่า วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาเล่นชิงหลิวนะฮะช่วงนี้กำลังติดชิงหลิวอยู่นะครับผมสำหรับเหยื่อวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเราผมก็จะใช้อ่า นี่ครับ เป็นขนมปังมักขวิดนะฮะนี่ ส่วนอุปกรณ์ของเราก็เป็นคันชิงหลิวระยะ สามจุดหก นะฮะไม้ตายตะกัววิ่งหนึ่งตะขอนะฮะก็วันนี้ เราก็เหมือนเดิมครับตามหาปลานิลนะฮะ เพื่อจะเจอนางฟ้าเนาะ วันนี้
Okay.
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราก็ไปตามรุ้นตามเชียร์กันเลยครับวันนี้ว่าเราจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมลุยกันเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว นี่ครับมาแล้วปลานิลไซส์แรกของเราในคลิปนี้นะฮะ
ยอดเลยครับน้า
มาแล้วครับ ตัวสวยๆเลยครับ ไอ้ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะแดดจ้าเลยนะครับแต่ก็ยังมีลมโชยมาเย็นๆสบายๆนะฮะ ก็ไม่ถึงว่ากับร้อนเกินไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ปุ๊บ โอเคครับนี่ครับ ตัวหนึ่งฮะ แต้มที่สามของเราในวันนี้นะฮะ ก็เป็นปลานิลเหมือนเดิม มีการครับมีการนะฮะ มีการนะครับ ถอนครับถอน ถอนพวดถอนพวด เข้าสวิงเลย นี่ครับผม ปลานิลไซส์สวยนะฮะ อ่าแก้ว ปลาเข้าไวกว่าที่คิดนะวันนี้ โอ้เรียบร้อยครับ ถอนพวดเลย อือ เข้าสวิงเรียบร้อย นี่นะครับ ปลานิลตัวนะ มาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
Okay.
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมปั้นไม่ตกนะ เหยื่อของเรามันสุดยอดจริงๆนะฮะวันนี้ อันนี้ผมลงไม่ถึงสิบนาทีนะฮะปลาเข้าเลยฮะเพราะว่า ปลาน่าจะกินตลอดคลองอ่ะผมว่า แต่อุปสรรคของเรานะฮะ อยู่ข้างหน้าเราจะมีข่ายนะครับ จะมีข่ายอยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้ครับ เราตกอยู่ฝั่งนี้คนละฝั่งกันฮะเหมือนมีอาการแล้ว ถอนพวดครับ โดน ปึ๊บเรียบร้อยครับ นี่ครับมาอีกตัวแล้วฮะปลานิล ปลามาไวกว่าที่คิดนะครับวันนี้ เอาไงต่อเอาไงต่อ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เรียบร้อยครับ มามาเรียบร้อยครับ โอ้ยหมายตัวเลยฮะใสที่สวยเลยครับ แก้ว ถอนครับ ร้อยโดน ปุ๊บ นี่ครับ ใส่ที่สวยอีกตัวนะฮะ แก้ว โอ้ยอู้ มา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  เออ นี่ครับปลานิลอีกตัวนะฮะ เราก็จะคอนเซปต์เดิมนะฮะเหยื่อเราหมดแค่ไหน เราก็แค่นั้นครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปสกอร์กันนะครับ
Okay.
ถอนพวดขึ้นมาฮะ ไอ้ เรียบร้อยนะฮะ โอ้ย มาอีกตัวแล้วครับใสสวยเลยไอ้ สุดยอด อ้าวลงปุ๊บมีอาการเลยนะฮะ เหมือนจะมีอาการนะครับเหมือนจะมีอาการเหมือนจะถอนถอนขึ้นมาเลยครับ อ้าวอ้าวโอ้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 อ๋อเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับผม นี่ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ
Okay.
สุดยอด อ้าวถอนขึ้นมาวัดนะฮะเรียบร้อย โอ้ย นี่ครับมาอีกตัวแล้วนะฮะ ลงกินลงกินเลยนะครับ เอา เหมือนจะมีอาการแล้วมีอาการอีกนะฮะ ไปไปครับพวดเลยฮะโดน โดนครับ มาอีกตัวนะครับอ๊บ โอเคครับนี่อีกตัวนะฮะปลานิลไซส์ที่สวยนะฮะ โอ้โอ้โอ้ยังไงยังไง ยังไงโดนนะครับ ไอ้โอ้โห ใส่ดีนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ใส่ดีเลยสี่นิ้วเลยนะฮะ โอ้ แก้ว อ้อย ครับโอเคครับ นี้เหยื่อของเราก็ได้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปสกอร์ในวันนี้ดูนะฮะว่า เราได้จำนวนมากน้อยสักแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของวันนี้กันนะฮะว่ากี่ตัว เอ้ย
ได้แต่ครึ่งบ่อเลย
<laughs>
มาแต่เช้าเหรอ
ไม่ครับมาช่วงบ่ายๆครับ
อ๋อ พักกันไหนหนู
ผมพักอยู่นะวะครับ
โอ้
เรามาดูผลปลารวมนะฮะเอา เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้คลองสองคลองหลวงครับ อ่า โอ้เอาไว้ข้างบนเนี่ย โอ้
พวกนี้เราต้องไปขายบ้าง ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เรื่องข้าวเรือ ก็ไปไปกินเฉยๆแค่พอกินเลย
อ่า นี่ก็มาแค่วันหยุดนะครับ
อ่า
หยุดก็มา นานก็ทำงาน <laughs> นานๆทีได้มาตก ครับสำหรับผลปลารวมของทริปนี้นะฮะก็เยอะมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะฟุกชิงโกช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฟุกต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ ว่านะฟุกจะไปตกอยู่ที่ไหนตกแบบไหนนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ฮะ